จบเลยยังไม่หมดนะ,ะเอาเอาบอลยังมีงอะไรอีกอ่ะยงทดสอบทดสอบจับเลยนะเนีย่อนยอ, <c oughs> อันนี้ที่เราทำคลิปแยกรับอุปกรณ์ไปก่อนอันนี้เป็นยังไงอีกอ่ะไอ้บอร์ดนี้มาอีกแล้วมาอีกแล้วจ้ะอันนี้พี่ต้องชนะแน่นอนอันนี้เกมอีกแล้วเหรอใช่เป็นเกมจะเป็นเกมทดสอบความรู้ใจของพี่สองคนว่ารู้ใจกันมากแค่ไหนแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ก็ทดสอบอะไรไปแล้วนะก็รู้ใจแล้วก็รู้ใจ แต่อันนี้คือคนละหมวดคนละหมวดกันให้เลือระหว่างสมมติสมมติ้เลือกระหว่างมากับแมวอะไรเงี้ยอ๋อใครชอบอะไรมากกว่ากันอ๋อเได้ได้พร้อมค่ะอันนี้ก่อนอ่านยังอ่านยังโอเคตายแล้วจรงนะไม่เป็นไรโอเคไม่ได้หลุดอะไรไปใช่ไ้มคะ มันตัดทิ้งได้ okay. เอามาค่ะไปจ้ะคิดว่าพี่นัทชอบหมาหรือแมวมากกว่ากัน okay. โอเคคำตอบลงในกระดานนะนาษไม่นัดเขียนนานจังวะจะวาดหมาจะว่า <c oughs> มันหนีแต่ว่ีบไงมันไปไม่เป็นหมาสุดท้ายพี่ก็ทายถูกเอเพราะว่าพี่เคยเห็นนัดแบบแอบแบบจับหมาด้วยอะไรเงี้ยเคยหนูเนี่ยนะก็มีตอนที่่าไปออกกองอะไรเงี้ยเคยมีตอนไปจังหวัดอ่ะไม่แต่ความจริงหนูกลัวหมารู้ปะเนี่ยรู้เออแต่ทําไมหนูถึงชอบหมามากกว่าแมวรู้ไหมเพราะอะไรไม่รู้เพราะว่าหนูว่าเคยโดนแมวขวนแบบเหมือนแบบนั่งแบบ เขาเรียกว่าไรทำบุญหมู่บ้านอะไรเงี mm ้ยแล้วจริงๆทำบุญหมู่บ้านแล้วแบบแมวตอนจัดแบบมันก็วิ่งมาแล้วมันก็แบบเหมือนวิ่งหนีอะไรไม่รู้มันก็ฟืบมาอย่างนี้เลยทําให้หนูต้องไปฉีดยากันพิษสุนัขบ้าเป็นเดือนไม่เจอเป็นแมวไม่แต่ว่ามันต้องฉีดกันพิษสุนัขบ้าโอเคการศึกษาเป็นสิ่งสาคัญพี่คิดว่าเป็นอะไรนะการบาดทะยักบ้าพี่แกเอาแล้วกูนั่นแหละมันก็เลยทําให้หนูเกลียด โอเคจ้ะจำไว้นะคะไจเลยจ้ะจำไว้นะคะค่ะพิษณุนักบ้าพิษณุนักบ้าคิดถึงแต่หมาอย่างเงี้ยนักบ้าระหว่างปิ้งย่างกับชาบูคิดว่าพี่นันชอบอะไรมากกว่ากันแกต้องมั่นใจมากเลยมั่นใจหรือเปล่าไม่มั่นใจที่จริงถ้าคนอย่างพี่แก้มตอบผิดคือแย่มาก เย่แบบถูอแกแกจะทำแบบนี้ปิ้งย่างนะคะตอนนี้เออเขาทำไมถึงเลิกปิ้งย่างคะเพราะนัดชอบอ่ะนัดชอบการเลยเหรอนัดชอบเออไม่มีมีสินะก็แบบว่าย่างเลยไหมย่างเลยไหมเออเป็นไงล่ะเข้าได้ไหมคเออย่างเลยไหมย่างเลยไหมคือแบบเวลาจะไปเวลาเราไปกินก็เราก็ไปกินส่วนใหญ่ก็ปิ้งย่างย่างเลยกันทั้งนั้นน่ะใช่ไม่เคยแบบนี้ถ้าเกิดไม่มีตัวละครลับ ที่ชอบกินชาบูมาด้วยเออใช่ใช่ตัวละครลับเราจะมีตัวละครลับอีกคนนึงที่จะไปกับเราไว้บอยเหมือนกันซึ่งไายนั้นน่ะชอบกินชาบูแต่ในใจอ่ะที่จริงแบบชอบกินปิ้งย่างอะไรเยอะเก็รู้นั่นแหละใช่นัดชอบอะไรที่แบบฝั่งชั้นมันก็อะไรที่แบบเป็นอาหารขยะ เซอร์เข้าด่วนค่ะไปกินให้ทุกที่เลยอ่ะใช่ใช่ใช่ระหว่างชากับกาแฟคิดว่าพี่นัดชอบอะไรมากกว่าอันนี้ง่ายอ่ะคนก็ได้จะรู้ใช่น่าจะรู้กั็นคนเลยใช่ชาเย็นใช่ใชชอันนี้บวกให้สิบคะแนนนี่รู้ใจจริงเปลาเพราะอะไรคะ ก็เพราะว่าทุกวันต้องหิ้วชายเย็นมาแตบงเช้าค่ะจริงไม่มีชายเย็นคุณอยู่ไม่ได้ค่ะจริงมันเหมือนแบบจะตายอ่ะไม่ได้ตายมันคือสารเสพติดวิหนึงใช่แต่เนีจะบอกว่าชายเย็นที่นัดชอบอ่ะมันจะไม่ใช่ชายเย็นแบบแบรนด์แบบไม่ต้องใส่ถุงอ่ะทุกคนเออมันต้องเป็นชายเย็นแบบชงอ่ะชงชาเย็นกแชาเย็นกาแฟพลุงอะไรอย่างเงี้ยอร่อย นั่นแหละนั่นแหละออริจินอลสวยแล้วใช่ค่ะชาเย็นเข้าได้ค่ะใช่ค่ะไอเลิฟคาเข้าก็งหมดสัมภารได้หมดเลยชายฉงไข่มุกอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นข้อนี้เป็นของพี่แก้มหนูก็ตอบถูกเพราะพี่แก้มไม่กินกาแฟใช่เป็นไงล่ะโชชิมโชชิมใจสุดจ้ะคิดเลยคิดเลยคิดอยระหว่างข้าวกับก๋วยเตี๋ยวคิดว่าพี่แก้มชอบอะไรบ้างนะพี่แก้มเหรอพี่แก้มเหรอ ไม่เอาจริงปะเมื่อกี้คิดของเตงก็คิดยากเลยไม่คิดของนทพี่ก็คิดยากแล้วพี่ก็มาคิดของตัวเองอีกอ่าเป็นอะไรคิดของตัวเองเนี่ยคิดยากอ่ะใ่จริงน้เลยพี่กับไอ้ข้าวก็เหมือนพี่ไม่ค่อยอะไรกับเส้นก๋วยเตี๋ยวเท่าไหร่ไม่เคยเห็น ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวอ่ะใช่ก๋วยเตี๋ยวไม่ค่อยชวนมากกว่าใช่เนาะจริงแต่ถ้าพี่แก้มโบดข้าวอะไรอ่ะได้หมดเลยแกงไตปลาไหมอือต้องกินข้าวไม่ชอบกินข้าวกับแกงแม่พี่แก้มทำแกงไตปลาอร่อยมากทุกคนชอบมากถึงขั้นอะไรรู้ไหมถึงขั้นแม่ทำทำให้เป็นม่อเลยค่ะแบบว่าแบบว่าเออเวลาแม่พี่แก้มมาเนาะก็จะแบบว่าอยากทำอร่อยมากชอบกินแบบข้าวปลาเค็มข้าวแกง ใต้ข้าวอะไรอย่างนี้มากกว่า <houses> ไม่ชบไม่ค่อยชอบอ่านตามสั่ง<ะ> <ies S 2> อืใช่แกงใต้อร่อยขนาดแบบว่านัดแบบเป็นคงกรุงเทพเนาะกินเผ็ดแบบไม่ค่อยได้เท่าไหร่อยู่แล้วด้วยส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่กินได้คือแบบอร่อยหลายชิ้นคะอร่อยพิกแกงเข้าได้ค่ะเอาไปกนินนี่ขอะตะอนเป็นรอยอะของกินทั้งนั้นเอข้อต่อไปนะคะดูหนังกับร้องเพลงคิดว่าพี่แกงข้าอะไรบ้างดูหนังกับร้องเพลง พี่แก้มยังไม่รู้เลยว่าตัวเองเข้อะไรที่น่าเกียมอันนี้พี่รู้นะถ้าไม่ถูกนี่พี่แก้มโกหกแหละเฟ็กนิวเฟ็กนิวท่อนเน่ยอืมเพลงอะไรครับซาวพิกอะฮ่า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 ไม่น่าี่ยวอะไม่เคยเออเขามีฉายาที่ตั้งเองจ่าชินีเพลงท่อนเออใช่ตั้งเองค่ะได้แค่ขึ้นท่อนเพลงเท่านั้นแล้วไม่เคยจบเพลงเลย ที่บ้านมีคาราโอเกะส่วนตัวเคลื่อนที่ได้ที่กรชอบร้องเพลงมากกว่าใช่ค่ะระหว่างติดเกมกับติดแฟนคิดว่าพี่นัทจะเลือกอ,อันไหนอืมนี้ถ้าพี่ตอบไม่ได้พี่ก็ไปตายซะถ้าข้อนี้หนตูตอบอพี่แกไม่ได้ก็ไปตายเหมือนกันกว่าเลยจริงเพราะว่าเราชอบเหมือนกันเนี่ยไ<ง>ันรางเลยเหรอน่งสองสามพี่ค่ะ เขียนเกมแบบเกมไม่มีสอเสือกันแล้นะคะเด็กๆพ่อแม่ก็เนี่ยคนเล่นเกมแต่ว่าถ้าคนเนี้เป็นพี่แก้มอ่ะคือแฟนถูกไหมไม่ด้เพราะพี่แก้มไม่เล่นไม่ไม่เล่นเกมค่ะพี่แก้มไม่เล่นเกมค่ะจะเอาอะไรนะนัดรู้ดีขนาดนั้นเลยนะแต่ถ้าเป็นนัดคือเกมเท่านั้นค่ะโนหนึ่งจ้ะอืมกิ่งมากจ้ะระวังเซอร์ไพรส์กับนัดเด็กคิดว่าพี่นัดชอบอันไหนมากกว่ากัน เซอร์ไพรส์กับนักเดทที่จริงอ่ะเอาตรงนั้นเรื่องยากพี่แกมเขียนาวๆพี่แกมเปลี่ยนตั้งสั่งแค่นี้ก็ตอบผิดแล้วแหละเอาพี่เพียร์ฝนงพี่เอ้ยจริงเหรอเอ้าทำไมอ่ะเอาพี่แก้มลองพูดหลงพี่แก้มก่อนพี่อ่ะพี่บอเมื่อกี้อ้อมแบบว่านักเขียนยาว พี่ก็คิดว่าพี่ตอบผิดแน่เลยว่ะแต่ถ้าพี่ตอบผิดพี่บอกพี่มีข้ออ้างสำหรับพี่อยู่แล้วว่าทำไมต้องเป็นนัดเด็ดทำไมคะพีม่มีความรู้สึกว่านัดเขาต้องเตรียมพร้อมทุกอย่างถ้าเซอร์ไพรส์ไม่ได้ออไม่ได้เลยนัดเด็ดต้องรู้ค่ะออไปที่ไหนทําอะไรยังไงเขาจะต้องรู้ว่าเขาต้องแต่งตัวแบบไหนต้องแต่งหน้าต้องนู่นนี่นั่น ถ้าเซอร์ไพรส์มาหน้าสดอย่างนี้จนโดนแน่ใช่ใช่อันนี้จะเป็นเห็นผลหนูเหมือนกันคือที่จริงอ่ะชอบเซอร์ไพรส์แต่ว่าถ้าเซอร์ไพรส์แล้วคือเข้าใจฟิลเซอร์ไพรส์ไม่ได้ก็ต้องถ่ายคลิปอะไรอย่างงี้นแล้วและฉันหน้าสดแล้วถ้เราลงไม่ได้คือมันไม่ได้ให้เลือกเขาต้องเลือกนัดเดทก็คือต้องเป็นนัดเดทก่อนแล้วก็เซอร์ไพรส์ทีหลังได้ใช่ใช่อันเนี้ยถูกต้องหนูต้องสุดยอดเฮ้ยอันนี้นี่พี่แก้วเก่งกันเนี่ย ที่ให้คะแนนเองไว้หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์พรพี่กลัวแบบนี้มันก็จะได้แบบเฮเซ่บอกเทเซ่เน่ยอันนี้ข้อต่อไปครับระหว่างถ่ายรูปให้กับถ่ายรูปคู่คิดว่าพี่แกจะทําอะไรคู่ลินไปแล้วถ่ายรูปคู่พี่จะทําอะไรใช่ไหมหมายถึงพี่จะทําอะไรก็คือพี่แกจะถ่ายรูปให้คนอื่นหรือจะถ่ายรูปคู่ฟิลแบบจะถ่ายรูปให้แฟนหรือจะถ่ายรูปคู่กับแฟนอะไรอย่างเง hey, ี้ยถ้าเป็นพี่แกถ้าเป็นีถ้าเป็นพี่ใช่ไหม โอ hmm. เคมันแตกนะทำไมอันนี้เขียนเสร็จ <lawsuit> แล้วอ <quoi> ันนี้ยังไม่เขียนภาษาทำไมมันก็จยากคึ้นใช่ก็เป็นของสถาหน้าต้องดึงก่อนโอเคดึงภาษพิค่ะคือถ้าให้เรื่องระหว่างให้เขาถ่ายรูปให้ตัวเองกับถ่ายรูปคู่เนี้ยมันจะสับสนแต่พอพี่แก้มเป็นคนถ่ายให้อ่ะมันเลยเลือกง่ายใช่ค่ะขอพี่แก้มไม่ไม่ไม่ได้ตอบ ไม่ได้ชอบถ่ายให้ใครนอกจากเองโดนถ่ายไม่ชอบถ่ายให้ใครนอกจากนัทนั่นแหละแม่ไถ่ายอันนยู่ป่าไม่ได้บนคือคนเรามันก็จะต้องมีเทคนิคเนาะเทคนิคของนัทเวลาให้มิแกมถ่ายก็คือดูว่าใช่ไหมยีกเองจใช่ส่วนเทคนิคของมิแกมก็คือให้บอกค่าก่อนว่าว่านี้ดีหรือยังใช่ใช่ถูกต้องเห็นไหม มัดเราช่ำชอีไงคะช่ำชอนช่ำชองช่ำชอนค่ะช่าชออะไรก่อนเนีน mm ่ยอยีาถือ <ja> ว er <luxury ella> ่าเยีาถือสาคนใต้ค่ะคนใต้คงอาจจะพูดช่ำชอนระหว่างีคนอื่นกับคนอื่นจริคิดว่าพี่แก้มจะเลือกอะไรเลือมียากคนอื่นหรือคนอื่นจี่งไม่ยากหรอกสำหรับพี่อ่ะจริงเหรอแต่หนูเอาแบบว่าหนูมีเหตุผลนะ หนูนี่เหตุผลนะเลือกต้องพี่ค่ะอ่าดูพี่เป็นผี้หญิงแบบนี้ได้ยังไงก็แบบว่าก็คนเรามีสิทธิ์เลือกสิ่งดีๆให้ตัวเองไงถูกต้องค่ะเราต้องเลือกเองค่ะเราไม่ต้องรอให้ใครมาจีบหรอกใช่เราต้องมั่นหน้าชื้อเสถียชื่อมั่นว่ะ ที่ข้อสุดท้ายแล้วนะคะสุดท้ายแล้วเหรอกําลังมันอยู่เลยอะระหว่างคนที่เรารักกับคนที่รักเราคิดว่าที่แกจะเลือกข้อไหนอันนี้ยากอันนี้ยากจริงๆดนองพี่คะยากแต่นั้นก็ได้ยากแต่นั้นก็ได้ถูกหมดเลยอะ คอมเมนสายแบบว่าต่อให้ถ้าเป็นคนที่เรารักนะต่อให้กัดก้อนเกลือกินก็อยู่ได้เอางี้เถอะจริงคือยอมยอมไม่ท่าไหมยอมจริงไม่มีอะไรกินอะไรอย่างเงี้ยอยู่ได้จริงทำเล้วแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเห็นตามุ่มขติมาเลยอ่ะใช่คือรู้เลยอ่ะรู้เลยอ่ะอย่างงี้แหละปิงสายเปย์มันเป็นแบบนี้เออจริงจริง เลือกวิ่งเชิดคนอะไรเรื่องจริงนะเกี่ยวกันไหมเกี่ยวนะใครนี้เข้านะเอาพี่แก้มเป็นนางเอกเอ็มวีนี่ไปคอนเสิ์สุดหมดแล้วใช่ไหมเนี่ยอันนี้หมดแล้วโอ้โหรู้จักกันมากขึ้นมากเลยเลยพี่เล่าตอบถูกกันเหมือนกันหมดเถูกหมดเลยถูกหมดเลยอ่ะถูกหมดเลยสุดอ่ะไม่คิดนะทุกคนพี่ก็ไม่คิดไม่ไม่เคยคุยกันมาก่อนด้วย ใช่ไม่<ช>ร,รู้เลยนะเนี่ยจริงๆริงจริงรู้แบบสุดมากไม่คิดนนคือรู้ใจจริงๆเลยเออบางอย่างก็ใช้เซนนะบอกตรงส,สารภาพพี่ก็เหมือนกันนะ<า>สัตว์ภาพเปอร์เซ็นต์นอย่งึงยังไอ่ะโหตอนนี้พี่น่าจะรนะ้อยปอร์เซ็นอ่ะ เป็นไงล่ะมันใจมันใจมากแล้วตอนนี้เออโอเคเสร็จแล้วเนาะไปจ้าคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะทุกคนใช่ก็อย่างเหมือนเดิมค่ะอยากให้เราเล่นเกมไหนเอออยากให้แบบเล่นแบบไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาใช่เกมอะไรอะไรอธิบายมาเลยกติกามาพร้อมเลยตัวอย่างมาได้เลยก็ลิงก์มาเลยเ่ไม่ไดท้าย ไม่ได้ขี้เกียจเท่าไหร่ที่เกียจพิมพ์ก็วางลิงก์วางมาเลยเออโอเคอเค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม like, กดไลค์กดแชร์กดซับสไคร e แล้วก็กดกระดิ่งข้างๆให้พวกเราด้วยนะคะพูดคุยคอมเมนต์กันนะคะทุกคนถือเป็นกำลังใจให้พวกเราเนาะสนุกไหมอะไรยังไงมาวมอยมัจ้าใช่ค่ะคลิปนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย,บบาย